ครับ กระท่อมนะครับ กระท่อมนะครับ วันนี้น้ำท่วม น้ำท่วมครับ นี่ครับ สภาพครับ นี่ครับ ต้มน้ำแช่กันแบบนี้เลยครับ ของเรานะครับ เลยนะครับ เดี๋ยวมาแลกันนะครับ วันนี้ก็น้ำท่วมเต็มเม็ดเลยครับ บ้านผมนะครับ น้ำท่วมเต็มเม็ดแล้วนะครับ นี่ห่านอยู่บนนี้เลย ห่าน ห่าน ห่านมาแล้ว ห่าน ห่านครับ อ้าย ลำบากเหลือเกิน พี่น้องเอ้ย นี่โกกาวกับทีมงานยังทั้งเพครับ มาทั้งเพวันนี้ ต้มท่อมกลางน้ำท่วมเลยครับวันนี้นะครับ น่าหรอยครับ น่าหรอย เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน เปิดแสงนิดนะครับ นี่ ระวังก้มนะครับ ระวังก้ม <laughs> ก็มันเป็นเรื่องเลยครับนี่ น้ำท่วมวันนี้ใบก็หายากเลยครับ ใบอยู่บนต้นต้องใช้ความพยายามนะครับ น้ำท่วม น้ำท่วม น่าหรอย น่าหรอย เพื่อนๆ นะครับ ที่ว่ากินท่อมนะครับ น้ำหวานนะครับ สั่งได้นะครับ สั่งได้นะครับ ผมของผมขายลิตร 400 นะครับ ส่งทั่วไทยครับ ส่งทั่วไทยครับ สั่งกันได้ สั่งกันได้ครับ ได้ควันครับ ได้ควัน มุ้ย มุ้ย มุ้ยครับ กินหรอยครับ กินหรอยครับ แต่ว่าคนกินหรอยในช่องกว้างนี่หวานเลยครับ ตอนนี้แรงแค่กับมันนะครับ อ้าย น่าหรอยเว้ย
ออก
นี่ตอนเดินไปซื้อน้ำแข็งเดียวกับน้ำเขียวบอกหน้าอกลูกครับ พอร้านค้าอยู่ข้างนอกนี่ซื้อมาที่ 10 บาทเดียวนะ แต่ซื้อเป็นสอบดีกว่าครับ สอบ 50 ซื้อมาที่ 10 นะครับ ในฟองครับ มันใส่แฟบไปเลย อ้าย น่าหรอย นะครับ นี่ครับ แลครับ กระท่อมแลไว้ แลไว้ น้ำท่วมต้องกินแบบนี้ครับ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเปลืองครับ น้ำแข็งนี่ไม่ต้องไปราดหลาวครับ ครับ น้ำแข็งไม่ต้องเปลืองครับ นี่เราวนกันแบบน้ำวันนี้เลย เพราะว่าน้ำท่วมนั้นเย็นอยู่แล้วครับ เย็นอยู่แล้ว อ้าย ได้แรง อ้าย เลยอ่านครับ อ่านนี่ อ่านนี่ อ่าน อ่านนะครับ นี่อ่าน อ่าน น้ำท่วมครับ น้ำท่วม ลำบากเหลือเกินตอนนี้ครับ ลำบากเหลือเกินนะครับ ซื้อ ฮะ กินน้ำกันเลย เนี่ยครับ ไม่ต้องใช้น้ำแข็งครับ น้ำท่วมมันนี่ครับ ใช้น้ำท่วมเป็นประโยชน์ครับ ธรรมชาติมันหนีไม่พ้นครับ ธรรมชาตินะครับ ภัยธรรมชาตินี่ใครก็หนีไม่พ้นนะครับ ไม่ว่าเก่งขนาดไหนก็หนีไม่พ้นครับ ภัยธรรมชาตินี่คือน่ากลัวเพื่อนแล้วครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าธรรมชาติเลยครับ ตอนนี้ก็แค่เย็นแล้วครับ แค่เย็นนะ แกเย็นเลยใช่ไหม
แกเย็น
แกเย็นเลยฮะ ตอนนี้ขี้เยี่ยวลำบากเลยครับ เพราะว่าส้วมก็น้ำตายรัดมาไกลลงเลยครับ
สบายกว่าเดิม
อ๋อ บ้าไปตรงไหนครับ
โอ้ยเลย
อ๋อ ขี้ไปเลย
นะ ขี้
อ๋อ ตอนนี้ลำบากนะครับ แต่ว่าขี้เยี่ยวนี่ก็เยี่ยวไหนก็ได้ครับ เยี่ยวในบ้านก็ได้ไม่พรือเลย
เยี่ยวในบ้านนะ
เอาไม่ได้ อยู่ในบ้าน
ข้างๆ บ้านเพื่อน
เวลาขี้ก็หนังยองครับ น้องก็ติดไฟไอ้มือจี้ครับ ใจมันลอยไปไหนนี่ครับ อย่าลอยเข้าบ้านเรานี่
ทำเล่นน้ำ
เย็น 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 เย็นครับ เย็น อากาศเย็นเหลือเกิน น้ำก็เย็น เดี๋ยวรอต้มก่อน รอต้มก่อน ไปกาวนก่อนครับ ไปกาวนก่อนครับ นะครับ ตอนนี้น้ำต้มเรานะครับ เย็นชาครับ เย็นชาโรยแบบนี้ครับ โรยทิ้งไว้เลยครับ โรยทิ้งไว้ตามกระแสน้ำเลยครับ นี่ เดี๋ยวมันเย็นก่อน ก็ชงครับ ก็ชงนี่ลอยตามกระแสน้ำไปเลยครับ เรา
ก็ไป
จับเดี๋ยวก็ไป แต่อย่าหกนะ คืนนี้นั่งกันยาวครับ คืนนี้นั่งกันยาว น้ำท่วมครับ งานก็ไม่ได้ทำตัวเช้า งานหยุดแน่นอนครับ เพราะว่าน้ำท่วม ดับกล้องหลาวเลย หลาวหลายเรื่องครับ น่ากินเว้ย อากาศเย็นๆ เลย นะครับ ตอนนี้เย็นแล้ว เย็นแล้วครับ ตอนนี้เราต้มวันนี้กันเลยครับ กลางน้ำท่วมมาเลย อันนี้น้ำหวานที่เรา อย่าตีมันทันที อันน้ำหวานนี่ที่เราทำนะครับ ที่เราทำ EP 6 นะครับ EP 6 นะครับ วันนี้ใครสนใจก็สั่งได้ครับ สั่งได้ครับ ลิตร 400 ครับ ลิตร 400 ส่งทั่วไทยครับ ส่งทั่วไทย ฟรีค่าส่งครับ ฟรีค่าส่ง เราใช้ในประมาณ 3 ฝานะครับ เพราะว่าเรากินหรอย เรากินใส่น้ำแข็งนะครับ มันก็เลยต้องให้หวานสักนิดนะครับ แต่ถ้าเรากินหรอย สองฝาโค้กครับ ผ่านเลยครับ ผ่านเลย แหลมเลยครับ แหลมเลย ยันแน่นอนครับ รับประกันว่ายัน ก็ผมนี่ครับ น้ำหวานนี่ผมยันแน่ครับ เชื่อแต่โม้ยผมนี่ครับ อย่าเชื่อเลย อ้าย น่ากินเว้ย อากาศปานนี้เออ อ้าย กลับไปได้ไปกี่ฝาเลย สามเลย สามฝาครับ สามฝาครับ ไปกันล้างฝาก่อน ล้างฝาก่อน ล้างฝาเสร็จแล้วนะครับ ฝาที่ใช้ตวงนะครับ แนะนำเลยนะครับ ไปล้างน้ำได้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปิดฝาเลยเหม็นครับ เพราะน้ำท่อมนี่ถ้าไม่แช่เย็นบูดครับ ล้างเนี่ยนะ สั่งได้นะครับ สั่งได้นะครับ น้ำหวาน น้ำหวานผมนะครับ ไร้สารเสพติดครับ ถูกกฎหมาย 1,000,000% ครับ ติดตามมาเรียนในคลิปครับ ติดตามมาเรียนในคลิปนะครับ ถูกกฎหมาย 1,000,000% ครับ โอเคครับ มีวิชาทำลาวในผมใต้ ผมใต้ กินในบรรยากาศข้นๆ มันนี้ครับ น้ำท่วมมันนี้ได้แรงครับ นั่งกว้าวน้ำไปพลาง กินน้ำท่อมไปพลางครับ เพลินครับ แต่ว่าคนที่ กินกันหลายคนนะครับ แนะนำว่าให้แยกแก้วนะครับเพราะตรงนี้ช่วงโควิดนะครับแต่นี่เรากินในครอบครัวไม่ปลื้มครับ เรากินในครอบครัวหรือกันล้านบ้านเองครับอยู่บ้านเดียวกันนะครับกินรวมกันได้ไม่ปลื้มแต่คนกินมาเพื่อนมาจากอื่นนะครับแนะนำเลยว่ากินคนละแก้วกินคนละแก้ว เพื่อติดโควิดครับ
เราทิ้งไปเลย
ทิ้งเลยครับทิ้งเลยไม่ก็รองนะครับ
ลอยน้ำไปเลย
ไอ้ลอยไปเลยครับลอยไปลอยไปที่บ้านเพื่อนนะครับ ตอนนี้มีอะไรมีเศษหญ้าแล้วทิ้งไปเลยครับตัวนี้ครับเพราะว่าหญ้าจะลอยไปที่บ้านเพื่อนครับ บ้านเองเม็ดหญ้าครับอ่ะต่อไปก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วต่อไปส้ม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 ก็ สบายครับสบายตรงนี้ครับสบายครับว่าอยู่ กลางน้ำมันนี่สบายเกิน
ให้กับเราคว่ำไปเลย
กดไปเลยครับไม่
เราคว่ำไปเลย
กดไปเลยครับไม่
เรา
มาครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหม นี่ไส้ครับนี่ไส้
เราคว่ำไหม
ครับกินเสร็จแล้วความหลังนั้นความกันไหม
ไม่ได้เลย
อ๋อกันนี้ความไม่ได้นะครับความไม่ได้
ผมมอกไปเลย
เลยครับเลยครับ นี่ไส้ครับนี่ไส้
โอ้ยไปเลย
มาถึงเวลาการชิมเลยครับถึงเวลาการกินเลยครับกินเลยครับ ว้าว คืนนี้กินกันทั้งคืนเลยครับเพราะหนังกว้าวน้ำครับเพราะว่าบางทีน้ำขึ้นลาวเราก็ยกก้องลาวเลยครับ ไม่อยากชิมก่อนกับร้อยไหม มันเป็นมั้ง อ่ะอยากกินมากเร่ง ในเร่งในเร่งครับเดี๋ยวผมชิมแล้วนะครับเดี๋ยวผมชิมก่อนชิมก่อนครับ หนูเจ็บเต้ยเจ็บเต้ยครับเจ็บเต้ยเจ็บเต้ยไปยกกล้องก่อนครับยกกล้องก่อนกล้องที่สูงครับ นี่เป็นสภาพรอบๆเรานะครับสภาพรอบๆนะครับ น้ำท่วมกับกินกลางน้ำมาเลยวันนี้นะครับกับช่องยังต่างพี่เราวันนี้นะครับวันนี้ก็ใต้สดไปแล้วนะครับในช่วงหนึ่งเพราะว่า ยกกล้องกับไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ คืนนี้ทำมาเลยครับทำมาเลยทำมาเลยกันเลยนะครับ ทำมาเลยกันเลย สำหรับคนที่ต้องการน้ำว่านนะครับผสมน้ำท่อมนะครับสั่งผมมาได้เลยนะครับลิตรละ400นะครับส่งตัวไทยครับส่งตัวไทยครับ รับรองว่ายันแน่นอนครับรับประกันนะครับรับประกันว่ายันแน่นอนนะครับทุกกฎหมาย1,000,000%ของผมครับโอเคครับ ฝากกดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับมีอะไรก็ทักกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าอย่าถามนะครับว่ากินแล้วเจ็บปูไหมเจ็บปูไหมเจ็บปูไหมนะครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บ ตามกันมาทุกคนกับสู้มากตามมากกับไอ้ปันนี่ว่าเจ็บปูไหมเจ็บปูไหมนี่ครับเพราะว่าทุก EP นะครับที่ตามบ้ากับผมกินทุก EP ครับไม่มีการเจ็บปัวไอ้ทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ แรงมากเจ็บคอไปกินน้ำเหล้า ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม